สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมี Ford Ranger นะคะ รุ่นตัว XLT นะคะ ตัวด้านหลังของน้องนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสน กับอีก สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะที่อยากได้รถยนต์ฟอร์ดไปใช้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร Line ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าระหว่างออปชันนะคะ น้องมีอะไรมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ชมบ้างมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะอย่างแรกนะคะ น้องก็มีนะคะ ตัวของเรานะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นโช้คอัพนะคะ เป็นคู่หน้านะคะ ตัวนี้นะคะ จะสะดวกสบายในการใช้งานของคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรดีเซลนะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะเราก็จัดวางได้แบบสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดีสุดๆเลยนะคะ คือเครื่องยนต์ของเรานะคะ จัดวางไว้ที่สูงนะคะ รถของเราก็เลยสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยทีเดียวเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger ของเรานะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าคงเดิมนะคะ จากโรงงานเรานะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนออกหรือว่าติดอะไรเพิ่มเติมมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเน้นๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ก็จะให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะทุกคนนี่ค่ะ ตรงนี้ให้มาเลยนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะของเรานะคะ แม็กยางนะคะ ตรงนี้จะมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กยางนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เป็นลมควันดำนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนครอบแก้มตรงนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หก สปีดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ ส่วนกระจกนะคะของเรานะคะ รุ่น XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเราแต่งเต็มมากเลยนะคะ ใส่ติดคิ้วกันสั่นให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนตรงที่จับตรงนี้นะคะของเรานะคะ จากเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำเงาหมดเลยนะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ เราก็เนี่ยมาดูเลยนะคะ ว่าเติมอะไรได้บ้างนะคะ เติม บี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ ของดีเซลนะคะ ส่วนกระบะ Ford Ranger ของเรานะคะ ที่แบบโดดเด่นที่สุดนะคะ คือเป็นเชสซีชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ไม่มีการเชื่อมต่อใดๆเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายของเรานะคะ เป็นไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ แยกได้ชัดเจน ไฟถอย ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเบรกนะคะ ส่วนกันชนด้านหลังนะคะของเราไม่มีแค่กันชนอย่างเดียวนะ ของเราก็แถมเซ็นเซอร์มาให้เลยนะคะ จากโรงงาน Ford เลยนะคะ สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์จอดระยะถอยหลังนะคะ กะกะระยะนะ แล้วก็ ฝาท้ายของเรานะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวน้องให้ดูกระบะท้ายนะคะ กระบะท้ายของเรานะคะ มีความลึกหนานะคะ ของเรานะคะสามารถบรรทุกของได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวนะคะ กระบะ liner นะคะของเราก็มาจาก Ford ของโดยตรงเลยนะคะ ส่วนไฟเบรกนะคะของเราก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องท้ายกระบะด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในเจ้าตัว XLT ตัวล่าสุดเลยนะคะ ไปชม นี่เลยนะคะสำหรับภายในรุ่นตัว XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ Ford ของเรานะคะ เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ผลิตเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันสั่งงานบนพวงมาลัยเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะของเราก็แถมมาจากโรงงานนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ เกียร์หกสปีดก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงเกียร์นะคะ ของเรานะคะ ส่วนนะคะ ไฟหน้าก็ปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ ส่วนเบาะนะคะของเราก็จะเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมจากโรงงานเลยนะคะ เดินได้แบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปกันด้านหน้านะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว XLT สีขาวตัวด้านหลังของน้องนี้นะคะ ของเรานะคะคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ ใส่แค่คิ้วกันสาดนะคะ กระบะ liner นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากได้ส่วนลดจัดเต็มนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร Line ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะ แอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ